คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ มาพบกับสูตร ดับสิบบนระยะยาวตลอดชีพนะครับ หลายๆคนประทับใจกับ ในสูตรนี้มาก แล้วก็สูตรนี้อยู่ในดวงใจของหลายๆท่านด้วย รวมทั้งของทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็รวมของตัวของผมเองด้วย เพราะว่าที่ผมเช็คย้อนหลังนะครับ ตั้งถึงปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสอง นะครับ เรามาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นสีเขียว สีเขียวนี่คือไม่หลุดเลยนะครับ คือเดินดี เห็นไหมครับ เป็นสีเขียวตลอด สีเขียวอึดเลยฮะ เห็นไหมครับ ไม่หลุดเลย นะครับ เป็นสูตรที่อยู่ในหนึ่งในดวงใจของผม นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือไม่หลุดเลย คือดับก็คือไม่มาจริงๆนะฮะ ก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจของหลายๆคนนะฮะ ว่า เผื่อท่านที่จะชอบสูตรเดียวกันกับผมไปนะฮะ ผมชอบมาก ไม่ <laughs> รู้จะพูดยังไงนะฮะ ก็ลองมาดูกันนะกันนะครับ ลองนำไปพิจารณา อันนี้มันเป็นสูตร ดับสิบบนระยะยาวตลอดชีพนะครับ เรามาดูกันนะครับ โอเค ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กด อ่า ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด สั่นกระดิ่งก็ไปกดติดตามก่อนได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูในการคำนวณนะครับ ที่เราจะโอเพนให้ให้ท่านนำไปใช้นะครับ ท่านที่สามารถคุณ ท่านดูเสร็จอาจจะเป็น คุณคุณหนึ่งคุณสองคุณสามคุณสี่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ คุณนำไปประกอบเลขด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ นะครับ ก็ลองมาดูนะกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับสิบหก เราในสูตรของการคำนวณกับหลักพันครับ หลักพันบวกด้วยแปดนะครับ ก็เท่ากับผลการคำนวณในงวดนั้นๆนะครับ แล้วนำผลการคำนวณนั้นไปเช็คในงวดถัดมาครับ ว่าในหลักสิบนั้นมันปรากฏตัวเลขนี้หรือเปล่านะครับ เลขดับคืออะไร หลายๆคนถาม เพื่อนผมเองยังงงเลยว่าเลขดับคืออะไร เลขดับคือเมื่อผลการคำนวณที่ออกมาแล้ว ตัวเลขนั้นจะไม่ปรากฏใน ตำแหน่งที่เราระบุไว้ เช่น ดับหลักสิบก็คือไม่ปรากฏในตัวเลข นั้นในหลักสิบ ไม่ปรากฏตัวเลขนั้นในหลักร้อย ในเลขที่เราคำนวณนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ในการคำนวณของเรานี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เรามาดูนะครับ หลักพันครับ หลักพันบวกด้วยแปดคงที่เก้าเท่ากับสิบสองเศษสองครับ สองไม่ปรากฏในหลักสิบครับ ของวัฒนาของหนึ่งมีนาคม นะครับ หนึ่งมีนาคมหกสองนะครับ อันนี้เป็นปีหกสองนะ ต่อมาครับ หลักพันครับบวกแปดครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามครับใส่สาม สามไม่ปรากฏในหลักพันครับของงวดถัดมาครับ ต่อมาครับ อ่ะสามไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดถัดมานะครับ ของสิบหกมีนาคม หกสองนะครับต่อมาครับสิบหกมีนาคมหกสองครับคำนวณต่อครับหลักพันคือสี่ครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองครับใส่สอง สอง สองครับไม่ปรากฏใน สองไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดถัดมานะครับ นะครับ ของหนึ่งเมษายนครับเรามาดูนะครับ หนึ่งเมษายนครับเรามาดูนะครับ หนึ่งเมหนึ่งเมษายนครับเรามาดูกันครับหนึ่งเมษายน นะครับหลักพันคือเก้าครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับใช้เจ็ดครับเจ็ดไม่ปรากฏ ใน อ่าเจ็ดเจ็ดไม่ปรากฏในหลักสิบนะครับของสิบหกเมษายนนะครับของงวดถัดมาครับ ต่อมาครับสิบหกเมษายนหกสองครับคำนวณได้ครับ หลักพันบวกแปดครับได้แปดครับแปดไม่ปรากฏในหลักสิบครับของวันที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสองพฤษภาคมครับสองพฤษภาคมหกสองครับ หลักพันคือแปดครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับใส่เก้าครับเก้าไม่ปรากฏในหลักสิบครับของ รางวัลที่หนึ่งนะครับของวันถัดมานะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคมครับ หลักพันคือหลักพันคือสองครับสองบวกแปดเป็นสิบครับใส่ศูนย์นะครับนำค่าท้ายมาวางเท่านั้นนะครับ ศูนย์ ศูนย์ไม่ปรากฏครับในหลักสิบ นะครับของหนึ่งมิถุนายนนะครับในงวดถัดมานะครับ ของวันที่หนึ่งนะครับต่อมาหนึ่งมิถุนายนครับคำนวณนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ หลักพันคือหกครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ครับใส่สี่ สี่ไม่ปรากฏในหลักสิบครับ ของสิบหกมิถุนายนครับในงวดถัดมานะครับต่อมาครับสิบหกมิถุนายนครับหลักพันคือสี่ครับสี่บวกแปดเป็นสิบสองครับใส่สอง สองครับไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดถัดมาของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับเรามาดูนะครับ หลักพันคือแปดครับแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏนะครับในหลักสิบ ของงวดถัดมาของสิบห้ากรกฎาคมครับ ต่อมาครับสิบห้ากรกฎาคมนะครับหลักพันคือเก้าครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ด เจ็ดครับไม่ปรากฏในหลักสิบของงวดถัดมาครับของรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับไม่ปรากฏ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคมนะครับหลักพันคือเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าครับใส่ห้า ห้าไม่ปรากฏในหลักสิบของงวดถัดมาของรางวัลที่หนึ่งครับของสิบหกสิงหาคม นะครับ หกสองนะครับต่อมาครับสิบหกสิงหาคมครับคำนวณได้หลักพันคือห้าบวกแปดเป็นสิบสามครับใส่สาม สามไม่ปรากฏในหลักสิบครับของหนึ่งกันยายนในงวดถัดมาหกสองครับ ต่อมาครับหลักพันคือแปดครับแปดบวกแปดสิบหก สิบหกบวก ได้สิบหกนะครับใส่หกวางหกไว้นะครับเลขหกไว้นะครับเรามาเช็คงวดถัดมาครับ สิบหกสิงสิบหกกันยายนนะครับเรามาดูนะครับหลักพันคือศูนย์ครับ ศูนย์บวกแปดครับได้แปดครับแปดไม่ปรากฏในหลักสิบของวัฒนาครับต่อมาครับ หนึ่งตุลาคมครับเรามาดูนะครับ หลักพันครับคือแปดหลักพันคือหนึ่งครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าใส่เก้าครับเก้าไม่ปรากฏในหลักสิบเห็นไหมครับของสิบหกตุลาคมเห็นไหมครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมครับเรามาดู หลักพันคือสองครับสองบวกแปดเป็นสิบใส่ศูนย์ครับศูนย์ไม่ปรากฏใน หลักสิบของวัฒนาเห็นไหมครับต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนครับเรามาดูนะครับ หลักพันคือเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดคงที่ครับ เจ็ดบวกแปดคงที่ นะครับเท่ากับห้า นะเท่ากับสิบห้านะครับใส่ห้านะครับห้าไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดของสิบหกพฤศจิกายนครับ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนครับหลักพันคือเจ็ดครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าครับใส่ห้า ห้าครับไม่ปรากฏในหลักสิบครับของหนึ่งธันวาคมครับ ต่อมาครับหนึ่งธันวาคมครับหลักพันคือสามครับสามบวกแปดเป็น สิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งครับไม่ปรากฏในหลักสิบของสิบหกธันวาคมหกสองครับต่อมาครับสิบหกธันวาคมสิบหกธันวาคม สิบหกธันวาคมหกสองครับหลักพันคือเก้าครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ดนะครับเจ็ดไม่ปรากฏในหลักสิบของวัฒนาครับของวันที่หนึ่งนะครับ สามสิบธันวาคมหกสองครับเรามาดูนะครับ สามสิบธันวาคมหกสองหลักพันคือศูนย์ครับศูนย์บวกแปดได้แปดครับแปดไม่ปรากฏในหลักสิบครับของสิบเจ็ดมกราคมครับ เรามาดูนะครับสิบเจ็ดมกราคมครับ หลักพันคือหนึ่งครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับเก้าไม่ปรากฏในหลักสิบครับของวัฒนาของรางวัลที่หนึ่งครับของหกสาม หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับ เห็นไหมครับต่อมาครับคำนวณต่อนะครับหลักพันคือเก้า เก้าบวกแปดครับเป็นเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับสิบเจ็ด เจ็ดไม่ปรากฏในหลักสิบเห็นไหมครับของสิบหกกุมภาพันธ์ หกสามครับ ต่อมาครับเรามาดูนะครับหลักพันคือหนึ่ง หนึ่งบวกแปดครับเป็นเก้า เก้าไม่ปรากฏในหลักสิบครับ หนึ่งไม่ปรากฏในหลักสิบของงวดถัดมาครับ ของหนึ่งมีนาคมนะครับเรามาดูนะครับหนึ่งมีนาคมครับเรามาดูนะครับหลักพันคือห้าครับห้าบวกแปดเป็นสิบสามใส่สามครับ สามไม่ปรากฏใน หลักสิบครับของสิบหกมีนาคมนะครับหกสอง หกสามนะครับ เรามาดูนะครับสิบหกมีนาคมหกสามคำนวณได้สาม สามบวกแปดคงที่เป็นสิบเอ็ดครับใส่หนึ่ง หนึ่งไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดถัดมาของ สิบหกพฤษภาคมครับเห็นไหมครับหลักสิบไม่มีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคม หกสามนะครับ หลักพันคือหนึ่งครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับสิบเก้า เก้าครับจุดนี้ว่าถัดมาครับ เก้าไม่ปรากฏในหลักสิบครับของงวดถัดมาครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับของหนึ่งมิถุนายน หกสามนะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามครับเรามาดูนะครับหลักพันคือหนึ่งครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าครับสิบเก้า เก้าครับไม่ปรากฏในหลักสิบอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ต่อมานะครับสิบหกมิถุนายนครับเรามาดูนะครับหลักพันคือหกครับหกบวกแปด คงที่ครับ หกบวกแปดคงที่ครับเท่ากับสิบสี่ นะครับใส่สี่ สี่ไม่ปรากฏในหลักสิบบนนะครับของ ในงวดถัดมานะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับสองเก้าแปดสามนะครับ หลักพันคือเลขเจ็ดใช่ไหม เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าใส่ห้าครับ ห้าไม่ปรากฏครับในหลักสิบในหลักสิบบนนะครับของรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาครับ ต่อมาครับสิบหกกรกฎาคมครับเรามาดูนะครับ สิบหกกรกฎาคมครับเรามาดูกันนะครับ ที่ออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับ หลักพันคือสาม สามบวกแปดเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งไม่ปรากฏในหลักสิบครับของหนึ่งสิงหาคม ของรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาครับเห็นไหมครับ ต่อมาครับเรามาดูนะ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
นะครับในงวดนี้หนึ่งสิงหาคมนะครับ หนึ่งสิงหาคม เก้าบวกแปดของที่ครับเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับใส่เจ็ด เจ็ด ในสูตรนี้ในงวดถัดมามันจะ อ่า จะยังคง ดับในหลักสิบอยู่ ต่อไปหรือไม่ก็ ต้องลองติดตามดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ่อสถิติอันนี้ที่มันเดินตั้งแต่ สิบหกกุมภาพันธ์จนถึงหนึ่งสิงหา สิบหกกุมภาพันธ์หกสองถึงหนึ่งสิงหาคมหกสาม นะครับ ก็ยังคงดับดีและเดินดีอยู่นะครับก็ในงวดละในงวดหนึ่งสิงหาคมก็จะได้เลขเจ็ดนะครับ ก็ต้องลองนำไปพิจารณาและประกอบการตัดสินใจกระสุนอื่นนะครับต้องย้ำว่าประกอบการตัดสินใจกระสุนอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นณถึงของหนึ่งสิงหาคม อ่า ถึงสิบหกกรกฎาคมนะครับอันนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสูตรยังคงเดินโอเคเดินดีมากนะครับในในสำหรับสูตรนี้แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจในส่วนของท่านท่านอื่นก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าท่านใดที่กดติดตามก็จะเห็นครบในทุกๆสูตรเลยนะครับการคำนวณนะครับตั้งสูตรที่จับสูตรเด่นสูตรดับ สูตรวิ่งอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนำไปใช้ดูนะครับอันนี้เป็นสูตร ดับสิบโปรระยะยาวตลอดชีพนะครับที่ผมก็ชอบส่วนหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ดับสิบโปรระยะยาวนะครับฝากกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับกดแชร์ขึ้น Facebook ได้กดแชร์ลงในไลน์ได้นะครับ การแบ่งปันผมเชื่อว่าจะทำให้ตัวท่านเองรวยไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพบติดตามในสูตรต่อไปครับสวัสดีครับ